สังคมไทยมีสุข สถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
13:40 น.นะครับแต่ช่วงนี้เราจะมาดูเรื่องราวของกทมกันบ้างคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับเพราะมันยังไม่เกิดมาแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามข่าวสารเรื่องกทมมาตลอดเนี่ย แนวคิดที่เขาจะจัดการกับรถที่ไปจอด ขวางเอาไว้บ้างรถที่ไปจอดและไม่มีเจ้าของบ้างพูดง่ายๆก็คือว่ามันเข้านิยามของคำว่าซากรถเนี่ยนะครับในพื้นที่กทมเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแนวคิดที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำอย่างไรจะบริหารจัดการอย่างไรกับซากรถเหล่านี้เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะบางทีเราก็ไปคิดนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดท่านไปแถวแถวถนนสุขุมวิทเนี่ยจะมีใครคิดมาไหมครับว่า ทางลัดที่เชื่อมจากซอยไผ่สิงโต นะครับจะไปออกที่บิ๊กซีพระราม 4เนี่ย จะมีรถจอดอยู่และไม่ได้ใช้งานคุณผู้ชมถนนสุขุมวิทนะฮะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยตารางวาละเท่าไหร่ไม่ทราบไปคำนวณเองก็แล้วกันแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แนวคิดกทมตรงนี้ปัจจุบันนี้ดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วและภายในกุมภาพันธ์เนี่ยมีข่าวว่าจะมีการเปิดประมูลซากรถด้วยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณ สกลธี ภัททิยกุลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณสกลธีครับ
สวัสดีครับคุณพีระพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมสกลครับ
ครับ ครับจะประมูลกันเดือนนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะคือมันจะมีขั้นตอนนิดหนึ่งครับพอดี มันจะใช้ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าปว 44 ซึ่งเป็นประกาศปฏิวัติซึ่งให้อำนาจของผู้อำนวยการเขตในการที่จะสามารถขายทอดตลาดไอ้รถซากรถที่เราเอามาได้ครับก็เลยต้องใช้รอนิดหนึ่งมันมีกระบวนการของมันครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเคเอาเป็นว่าจุดสรุปบทสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมาได้ยังไงคุณสกลธีเล่าให้ฟังหน่อยฮะตรงนี้
ครับจุดเริ่มต้นก็ มันปกติเนี่ยตัว Facebook หรือว่าแฟนเพจของผมเนี่ยก็จะมีคนร้องเรียนมาเยอะหลายๆเรื่องอยู่แล้วนะฮะซึ่งสักปีกว่าๆที่ผ่านมาผมก็เห็นสังเกตว่ามันจะมีเรื่องซากรถ
ครับ
ที่คนเขาร้องมากันเยอะมากนะครับ
ครับ
ผมก็เลย เรียกทางสำนักเทศกิจเขามาคุยแล้วก็มันก็อยู่ในอำนาจที่เราทำได้เพราะว่าต้องเรียนว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับเรื่องซากรถเนี่ยถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครเราจะมีอำนาจเหมือนกันแต่ว่าทางตำรวจเขาก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วเราก็เหมือนกับแบ่งกันค่อนข้างชัดเจนเคยมี
อืม ใช่
MOU กันสมัยก่อนว่าถ้าเป็นเรื่องทางเท้าเนี่ยกทมจะดูแลนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องถนนเนี่ยทางตำรวจจะดูคือทั้งสองหน่วยเรามี
ครับ ครับ
อำนาจทั้งคู่คือกทมเนี่ยเราจะมีอำนาจตามพรบรักษาความสะอาดปี 35 นะครับแต่ของตำรวจเนี่ยเขาจะมีอำนาจตามพรบจราจร
อ๋อ ครับ
นะครับถ้าจำไม่ผิดในปี 22 ซึ่งอำนาจมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับทั้งทางเท้าและถนนแต่ว่าเพื่อให้การปฏิบัติเนี่ยมันไม่ลักลั่นกันก็เลยแบ่งกันตอนนั้นแต่ทีเนี้ย
ครับ
พอมันมีเรื่องร้องมาเยอะคือส่วนใหญ่ตำรวจเนี่ยท่านก็จะดู ตรงถนนใหญ่อยู่แล้วทีนี้ตามตอกซอกซอยเนี่ยทางตำรวจอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะครับทีนี้พอ
อ๋อ
ร้องมาเยอะเนี่ยผมก็เลยให้เทศกิจทั้ง50เขตเขาสำรวจใหญ่เลย
ฮะ
ก็ได้มาจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณ 1,144 คันนะครับผมประมาณนี้อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ครับ อันนี้ทั่วกรุงเทพนะฮะ
ซึ่ง ปีที่ผ่านมาครับผมตั้งแต่ประมาณสักต้นปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณปีหนึ่งเนี่ยครับผม
ปีที่ผ่านมาครับครับ ครับ
ก็จะเห็นภาพข่าวที่ผมเนี่ยก็จะลงไปเองบ้างเขตลงเองบ้างก็คือเราก็มีการเคลื่อนย้ายมีการติดประกาศเพราะว่าพอเราพบเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยต้องให้เราติดประกาศเอาไว้อย่างน้อย15วันนะครับผมเพื่อที่ให้เจ้าของก็มีโอกาสได้มาเคลื่อนย้ายซึ่ง
อืม ครับ ครับ
1,144 เนี่ยมีประมาณ 1,000 กลมๆเนี่ยที่เจ้าของมาติดต่อมาแล้วเคลื่อนย้ายเองนะครับผม
เคลื่อนย้ายเองอืม
ก็ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอีกประมาณ100กว่าคันนะ140คันเนี่ยที่ทางเราเคลื่อนย้ายไป
ครับ
ซึ่งปัญหาสมัยก่อนเนี่ยที่เราไม่ได้ทำเพราะว่าแต่ละเขตเนี่ยเขาไม่มีที่เก็บนะฮะสมมติพอเรายกไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาว่าจะเก็บไปตรงไหนนี่ผมก็ไปได้ที่อยู่แปลงหนึ่งของกทมเหมือนกันอยู่ตรงหนองแขม
อ๋อ ครับ
ก็เลยเอาเข้าไปบูรณะปรับปรุงแล้วก็เป็น100กว่าคันเนี่ยเราขนไปที่นั่นทีนี้ก็พอขนมันก็เยอะเข้าเยอะเข้าใช่ไหมก็เลยคุยว่ามันก็ควรจะจัดการนั่นแหละเพราะว่า
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมีเจ้าของหรือว่ามันยังขับได้เนี่ยเจ้าของก็จะย้ายไปแต่ว่าอย่างนี้ที่เรายกไปที่หนองแขมเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีเจ้าของแล้วทีนี้ก็เลยไปดูว่ามันอำนาจตรงไหนมันใช้ได้บ้างก็จะเป็นในตัวปว44เป็นอำนาจของผู้อำนวยการเขตในแต่ละเขตนะครับว่าสมมติเรายกซากรถคันนี้มาจากเขตไหนผู้อำนวยการเขตก็จะเป็นคนดำเนินการเรื่องเอกสารซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณสักกลมๆอยู่ประมาณ30วันซึ่งผมก็ได้สั่งการเมื่อต้นปีใหม่ว่าไอ้พวกตัว100กว่าคันที่เราเก็บไว้ที่หนองแขมเนี่ยให้เคลียร์ให้หมดล็อตแรกก็เป็นที่มาเนี่ยครับผม
ครับ อืม อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าคนที่ เราก็ไม่รู้เหตุผลใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ไปติดตามรถของเขาหรือว่าเขาทิ้งเลยหรือยังไงหรือว่าไม่มีที่จะทิ้งหรือยังไงครับคุณสกลที
คือถ้าให้ผมเดานะฮะส่วนใหญ่ที่เรายกไปที่หนองแขมเนี่ยมันแทบจะเป็นซากจริงๆคือว่าอาจจะไม่มี
เป็นซากจริงๆเลยใช่ไหมอืม
บ้าง ไม่มีเครื่องบ้างหรือว่ามันผุพังอะไรอย่างนี้บ้างซึ่งเขาคงทิ้งแล้วแล้วก็คงไม่รู้จะไว้ที่ไหนอย่างที่คุณวีรพัฒน์
ครับ อ๋อแบบคนที่เขาอยากจะได้เพื่อเอาไปขายต่อเป็นเศษเป็นอะไรอะไรก็ขายไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าของของใครด้วยไปขโมยมาเดี๋ยวโดนอีกใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าจอดไว้ก็ไม่รู้ของใครเราจะยกไปเราก็ไม่กล้าใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมัน
อ๋อเพราะฉะนั้นสมมติฐานตรงนี้คือว่าต้องไม่มีเจ้าของเท่านั้นย้ำ
ใช่ฮะใช่ถึงแม้มีเจ้าของก็ตามแต่ถ้าเจ้าของเขาไม่มาเนี่ย
คุณก็มาเอาซะ
มันต้องเก็บซากไว้หลายปีแต่ว่าผมก็ให้ไปศึกษาดูว่าเราจะเก็บไว้ทำไมในเมื่อเก็บไว้เขาก็ไม่เอาอยู่ดีเอางี้ไปขายแล้วก็เอาเงินเข้าหลวงดีกว่าก็เลยเป็นที่มาตรงนี้ครับผม
อ่าฮะ นั่นน่ะสิ อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าสมมติผมเกิดมีซากรถอยู่คันหนึ่งแล้วผมไม่ใช้แล้วผมก็ไปจอดทิ้งเอาไว้กลางถนนสมมตินะฮะสมมติจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้อยู่แล้วเดี๋ยวกทมต้องมาเอาแล้วผมดูแล้วว่าถ้าเกิดผมไปซื้อไปยอมเสียค่าปรับเนี่ยมันอาจจะต้องจ่ายมากกว่าไอ้ค่ารถนี้ผมก็จอดทิ้งไปเลยให้กทมจัดการไปตรงนี้ซึ่งไม่ดีนะฮะแต่ว่ามันมีคนคิดอย่างนั้นอยู่ถูกไหมฮะ
ครับครับ ครับ มันมีฮะแต่ว่าผมว่าก็ไม่เยอะนะเพราะอย่างที่ผมเรียนนะ 1,144 คันเนี่ยตั้งประมาณ 1,000 ย้ายไปเองเพราะว่าก็คงอยากจะเก็บไว้ไปขายเองหรือว่ามันยังใช้ได้อยู่บ้างประมาณนั้นครับ
ครับ อ่าครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว รายละเอียดตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีใครมาฟ้องร้องกทมทีหลังนะฮะดูแล้ว
นี่ครับเพราะว่ามันเป็นอำนาจตามกฎหมายที่กรุงเทพมหานครทำได้อยู่แล้วครับผมเพียงแต่ว่าผมให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเองครับ
ตามกฎหมาย ตรงเนี้ย ครับตรงนี้อยากจะให้คุณสกลธีอธิบายนิดหนึ่งว่ากรณีที่คำว่าจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วกลายเป็นซากเนี่ยนิยามมันคืออะไรเพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าถ้าผมไปจอดรถทิ้งไว้แล้วผมประกาศขายเงี้ยกทมจะยึดรถผมไปได้ไหม
ครับ คือปกติเนี่ยทางสาธารณะเนี่ยมันจอดรถทิ้งไว้ตลอดเวลาไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คง
ไม่ได้อยู่แล้วนะอันนี้เข้าใจตรงกันครับครับครับ
ได้บ้างชั่วคราว ทีนี้ส่วนใหญ่รถที่เราไปติดประกาศเนี่ยหนึ่งก็คือจะเป็นรถที่ประชาชนแจ้งมาว่าจอดไปนานซึ่งหลายคันเนี่ยเป็น10 ปีก็มีนะครับผม
เหรอฮะโอ้โห
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ที่เจ้าหน้าที่ของเราเทศกิจของแต่ละเขตเนี่ยไปสำรวจตามตรอกซอกซอยแล้วก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นซากรถจริงๆเพราะว่าเราดูจากสภาพดูจากฝุ่นจากอะไรหลายอย่างครับผม
ครับ
ครับพอตรงนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะติดประกาศทีนี้พอติดประกาศถ้ามันมีเจ้าของจริงๆส่วนใหญ่ก็จะติดต่อมาภายใน 15 วัน
อ่า
ใช่ฮะเขาก็จะย้ายไปเองแต่ทีนี้ผมก็ย้ำให้เทศกิจเขาคอยตรวจด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็ย้ายไปจุดอื่นเพราะฉะนั้นมันต้องคอยกวดขันต่อเนื่อง
ครับ อ๋อแสดงว่ามีเจ้าของสิถ้าเกิดย้ายไปจุดอื่นได้เนี่ย
ใช่ครับ
<chuckles> ครับอ่ะเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราไปติดป้ายปุ๊บแล้วเกิดขอรถอยู่ดีรถมันหายไปอันนี้ก็แปลว่ามีเจ้าของก็ไม่ว่ากันใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะทราบนะครับพอเขาเห็นป้ายปุ๊บเนี่ยเขาก็ติดต่อเพราะเราเป็นแบบที่ผมเรียนนะคือเราจะติดป้ายทิ้งไว้15
อ่า
วันตามกฎหมายแต่ว่าผมก็ให้เผื่อนิดนึงบางเขตเขาก็ติดเดือนหนึ่งเพราะภายในเดือนหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีเจ้าของเนี่ย
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะแสดงตนอยู่แล้วนะครับคือถ้าไม่
อืม
ผมก็จะดำเนินการให้รถยกไปเลยยกไปไว้ที่หนองแขมครับผมคืออย่างนี้ถ้าสงสัยว่ารถท่านหายไปไหนก็น่าจะเป็นหนองแขมทาง
ครับ ตามขั้นตอน <chuckles> อ่ะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมก่อนที่เราจะเปิดทอดตลาดเดี๋ยวเกิดใครนึกขึ้นได้ว่าอยากจะไปเอาซากคืนมาเนี่ยฮะคุณคนดีฮะ
ของผมคงเก็บไป ได้อยู่ฮะได้ฮะก็ติดต่อทางเขตแล้วไปดูได้ที่หนองแขมแต่ว่าถ้าขายไปแล้วเนี่ยก็คงช่วยลำบากนะครับเพราะว่าตามกฎหมายก็เราก็สามารถทำได้ตรงนั้นนะครับผม
ยังได้อยู่นะ <chuckles> ครับ อ่าครับแล้วทีนี้เรื่องของทะเบียนล่ะครับทะเบียนอะไรแต่มีอะไรตัวถังเลขตัวถังอะไรพวกนี้
ส่วนใหญ่เราจะเช็คครับคือถ้ารถมีทะเบียนหรือมีตัวถังเนี่ยเราจะเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนเราติดประกาศปุ๊บเนี่ย คู่ขนานกันเนี่ยเราจะเช็คเลขทะเบียนกับตัวถังไปที่กรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับผม
อ่าครับครับครับ
แล้วอย่างส่วนใหญ่100 กว่าคันที่เราเก็บไปที่หนองแขมเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ทะเบียนขาดหมดแล้วครับผม
อ๋อเหรอฮะ
ก็จะมีคนฮะใช่แต่ทีนี้บางอันถ้ามีทะเบียนอยู่ในที่ผมเรียนไอ้พันคันเนี่ยเจ้าของเขาก็จะมาย้ายเพราะเขาก็คงไม่อยากจะเสียรถเข้าไปคือบางคันสภาพเนี่ยอาจจะเหมือนซากแต่ว่าก็อาจจะเป็นของรักของเขาหรือเขายังขับได้เขาก็จะมาย้ายไปครับผม
อืม ฮะ อ่าครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปซื้อของทอดตลาดอย่างนี้ก็ยัง มีช่องทางแนะนำไหมครับคุณสนธีครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องรอประกาศจากทางสำนักงานเขตหรือติดต่อไปที่ทางแต่ละเขตก็ได้ว่าช่วงนี้มีไหมเพราะว่าช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ผมให้แต่ละเขตที่เขารถจอดไว้ที่หนองแขมเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นคนที่จะ ดำเนินการในของการขายทอดตลาดอีกจุดประสงค์หนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะเร่งขายทอดตลาดเร็วเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้คนที่เขามีซากเนี่ยเขา
ฮะ
ตระหนักว่าไม่ควรเก็บไว้ว่ากทมเราเอาจริงนะเราจะขายละอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม ครับ
เวลาเราขายเนี่ยตอนนี้ผมกำลังให้ทางสำนักเทศกิจเขาร่างระเบียบด้วยเพราะว่ามันจะต้องมีค่าที่เราขนย้ายค่ารับฝากค่าอะไรซึ่งอีกหน่อยคนที่มีซากรถหรือรถเก่าจริงๆแต่ว่ายังเสียดายจะได้ตัดใจขายได้เลยไม่ต้องเก็บให้มันเป็นซากครับผม
อ๋อ ฮะส่วนคนที่ยังรู้สึกรักรู้สึกเสียดายอยู่การไปจอดรถไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นบนท้องถนนสาธารณะนี่กทมคุณสกลธียืนยันว่าทำไม่ได้นะครับ
ครับใช่ครับมันก็จะมีคนแจ้งมาเรื่อยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ผมก็อยากจะให้คือทุกคนก็เป็นหูเป็นตากันอยู่แล้วในส่วนนั้นครับผม
ฮะทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งคุณสกลธีอาจจะอยู่ในแถบชานเมืองอะไรก็แล้วแต่จอดรถไปจอดรถทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็ติดป้ายขาย อันนี้ <laughs> ใครจะเป็นคนดำเนินการนะตรงนี้
ในส่วนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทางเทศกิจเราเห็นเราก็จะติดป้ายเหมือนกันเพราะว่าบางทีไปจอดทางที่สาธารณะมันก็ก่อสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับแล้วก็มี
ใช่ใช่ใช่
ของการขัดขวางการจราจรด้วยครับผมแต่บางครั้งเนี่ย
ครับ
มันก็จะอารมณ์มารวยกันได้นะครับเพราะว่าถ้ามีเบอร์ทิ้งไว้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะโทรไปว่าให้มาขึ้นครับมันรถคุณกีดขวางประมาณนี้ครับผม
อ่า ให้คุณมาย้ายซะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ย้ายปุ๊บมันเข้าข่ายว่าจะเป็นซากหรือไม่อะไรอย่างไรนี่ก็เดี๋ยวขั้นตอนการกฎหมายก็ดำเนินการต่อไปตามนั้นนะฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็เขตเขาจะตรวจตลอดนะคือถ้ามีรถจอด
ครับ
หรือประชาชนแจ้งมาเราก็จะติดป้ายประกาศให้เขาเคลื่อนย้ายครับผม
ได้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของต่างจังหวัดได้ไหมครับหรือว่าคนละกฎคนละตัวกันครับหรือยังไง
คนละตัวของเราเฉพาะพื้นที่กรุงเทพ
คนละตัวนะอืม ครับได้ครับ
ครับที่นี่อีกส่วนที่ผมช่วยของผู้เจ้าของรถคือว่าตอนนี้ผมหาคนที่เขา รับดูแลในเรื่องของการรื้อหรือเก็บซากรถขายทอดตลาดเวลาผม
อ๋อ
ลูกน้องหรือว่าเทศกิจเขาลงไปเจอรถเนี่ยเจอเจ้าของปุ๊บก็จะถามเลยว่าคุณอยากขายไหมถ้าอยากขายเนี่ยผมจับให้เขาไปเจอกับตัวคนซื้อเลยเพราะนั้นเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
เผื่อบางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากขายไม่รู้จะขายที่ไหน
<laughs> ดีนะ อ๋อ
เราก็ช่วยบริการเขายืนยันจะขายก็ให้เขาคุยกันหน้างานไปเลยเราก็แค่คนประสานงาน
อ๋ออ๋อ คุยกันเองไปเลยอืม
ครับผม
ครับดีครับเยี่ยมเลยเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณสกลธีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณสกลธีภัททิยกุลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมครับใครที่อยากจะได้ซากรถซึ่งแม้คำว่าซากนี่มันหนึ่งเครื่องยนต์มันก็ไม่มีแล้วนะฮะอันนี้สำคัญ2เกียร์อาจจะไม่เหลือแล้วเพราะว่าราคาเกียร์กับราคาเครื่องยนต์เนี่ยมันพอๆกัน3อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างหรือว่าอะไรก็ตามที่มีคุณค่าโดยเฉพาะบรรดาโลโก้ทั้งหลายเนี่ยขายได้หมดนะฮะทุกอย่างขายได้หมดเลยมันอาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้นะฮะอาจจะเหลือแต่ว่าโครงที่เป็นซากเหล็กจริงๆคือบรรดาแชสซีอะไรก็หายไปหมดแล้วเพราะมันเหล็กมันหนาแชสซีมันหนาเนี่ยมันสามารถขายได้ แต่ก็น่าจะพอมีอะไรเหลือให้บ้างยังไงแล้วไทยสนใจเนี่ยไปดูกันได้นะครับเขาจะมีการเปิดประมูลแล้วก็จะจำหน่ายออกไปแต่ว่าจะทิศทางยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรอรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนแต่เบื้องต้นคือนี่แหละครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับวันนี้วันที่8เข้าไปแล้วนะฮะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ3อาทิตย์ไม่นับรวมวันที่16ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาก็จะเหลืออีกประมาณ5วัน6วัน7วัน8วัน9วัน10วัน11 12 13 14วันนะครับจะมีการเปิดประมูลกันก็ลองดูกันแล้วกันนะครับตามตัวเลขที่น่าสนใจเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ข้อมูลจนถึงวันที่ 21 มกราคม ปี 64 ย้ำนะฮะปี 64 ก็คือเมื่อปีหนึ่งที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น 1 ปีผ่านไปตรงนี้ปุ๊บไม่เหลืออะไรแล้วครับซากรถแต่ยังสามารถขายได้อยู่ มีการเขตที่มีการสำรวจพบซากรถยนต์มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับหนึ่งเลยคือ 66 คันเป็นเขตห้วยขวาง นะครับแล้วก็อันดับ 2 60 คันเขตสวนหลวง และอันดับ 3 59 คันคือเขตพระโขนงนะครับตามเขตนี้แหละครับถือว่าเป็นเขตที่มีซากรถมากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใคร มีซากรถอยู่อยากจะขายก็ติดต่อครม.นะฮะลองคุยกันดูเผื่อว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็ดูแลให้มันเรียบร้อยไปนะครับจะได้จบๆไป เอาละครับมีเวลาอีกเล็กน้อยผมไปดูเรื่องราวของโควิดกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยสถานการณ์ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ตัวเลขออกมาเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาจากสบค ก็เป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ มีผู้ติดเชื้อใหม่ นะครับผมใช้คำว่าติดเชื้อใหม่ 10,398 คน เมื่อรวมสะสมของการติดเชื้อแล้วตลอดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขึ้นในประเทศไทยก็คือเมื่อปลายปี 62 เนี่ย ตัวเลขอยู่ที่ 294,434 คนด้วยกันนะครับ สะสมทั้งหมด 2,517,869 คน อันนี้เป็นทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ระลอก 1 ระลอก 2 ระลอก 3 ระลอก 4 มาส่วนผู้ที่หายจากการติดเชื้อ เป็นตัวเลขสีเขียวนะครับในกล่องตรงนั้นมีอยู่ 8,922 คนนะครับ แล้วเป็นตัวเลขของการสะสมจากที่หายจากการติดเชื้อในระลอกที่ 4 232,812 คนด้วยกัน ส่วนที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ซึ่งคำว่ารักษาตัวอยู่อาจจะมีทั้งสภาพที่ เบาไปถึงหนักนะครับเบาสุดยังไงก็ต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัวนะฮะลักษณะแบบนี้รักษาตัวอยู่เนี่ยอยู่ที่ 94,243 คนด้วยกันนะครับ จำนวนผู้เสียชีวิตครับวันนี้มีเพิ่มขึ้นมาแต่ก็เราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับวันนี้เสียชีวิตไป17ศพนะครับสะสมระลอกที่4แล้ว625ศพ สะสมทั้งหมดคือเสียชีวิตไป 22,320 ศพด้วยกัน นอกจากนี้ครับยังมีตัวเลขของผู้ที่เข้าข่ายว่าจะติดเชื้อ คือยังไม่มีอาการอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าเข้าข่ายหรืออาจจะมีสิทธิ์ได้ มีอยู่ 3,899 คน เมื่อสะสมในระลอกที่4แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 93,785 คนที่เข้าข่ายว่าอาจจะติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อรวมทั้งหมด 14,297 คนอันนี้คือ สะสมระลอกที่4ก็คือ 8,219 คนด้วยกันนี่เป็นข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลโควิด -19 Reference เลยนะครับ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับเราต้องเอาข้อเท็จจริงตรงนี้มาคุยกันกับท่านผู้ชมกันนะครับเอาละครับเราจะปิดท้ายกันที่เรื่องของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกันสักนิดหนึ่งนะครับมีอยู่2ข่าวด้วยกันแต่ผมเริ่มที่ข่าวนี้ก่อนก็แล้วกัน เรื่องของประเด็นเกี่ยวกับปัญหาด้านการมองเห็น มีคนไปทำเพจแล้วก็เผยแพร่บอกว่า ถ้ามีปัญหาด้านการมองเห็นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดภาวะสมองเสื่อมขึ้นมาก็ได้ นี่แหละครับข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมได้เห็นภาพแบบนี้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย เขาก็รีบไปเช็คทันทีเลยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแน่นอนครับก็ต้องไปคุยกับแพทย์ละครับ ไปคุยกับกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพื่อตรวจสอบแทนเราเลยนะครับว่าข่าวที่ปรากฏหน้าจอตรงนี้ มันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าจริงหรือเท็จก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งปรากฏว่าเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ยกรมการแพทย์ก็อธิบายความมาบอกว่าข่าวที่ปรากฏเนี่ยเป็น ข่าวจริงนะครับเป็นข้อมูลจริงถามว่าจริงอย่างไรจริงอย่างนี้ครับ กรมการแพทย์อธิบายอย่างนี้ครับบอกว่า สมองของคนเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจดจำข้อมูลต่างๆในการเรียนรู้ ผ่าน ประสาทการรับรู้ของร่างกายทั้งหมดนะครับโดยสมองข้างที่ ไม่ใช่เป็นข้างเด่นเนี่ยในคนทั่วไปก็มักจะเป็นข้างขวา สมองซีกขวาเนี่ยแหละครับก็จะจดจำจากการมองเห็นเป็นหลักนะครับหรือว่า visual memory ภาษาอังกฤษซึ่งในผู้ที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเนี่ยอาจจะทำให้ความสามารถในการจดจำของสมองซีกนี้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการเสื่อมถอยลงได้ง่ายกว่าผู้ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการมองเห็นแต่อย่างไรก็ตามครับภาวะสมองเสื่อมยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่จะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าป้องกันควบคู่กันไปด้วยนะครับถ้าหากว่า มีปัญหาทางด้านสายตาหรือว่าการมองเห็นเนี่ยควรจะเข้ารับการตรวจรักษา ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะครับควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารที่จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงไขมันเลือดสูงแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงนะครับงดบุหรี่งดดื่มสุราและก็ยาเสพติดนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบริหารสมองด้วยการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็สนทนาหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่เสมอนะครับเพื่อกระตุ้นให้สมองเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนานที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ศูนย์ ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวงดิจิทัลบอกว่าบทสรุปก็คือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเนี่ยอาจจะทำให้ความสามารถในการจดจำของสมองมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเสื่อมถอยได้ง่ายกว่าผู้ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนั่นเองนะครับนี่แหละครับเป็นบทสรุปของเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับยังไงก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตาม ข่าวคราวลักษณะแบบนี้จากทางรายการเราได้นะครับจะพยายามรวบรวมมาแล้วก็ประมูลมาข่าวในแต่ละวันแต่ละวันเพื่อให้ท่านได้เห็นและก็เข้าใจว่าข่าวอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันไม่ใช่ แต่อย่าลืมนะครับ5ช่องทางในการที่ท่านจะร้องเรียนหรือว่าสงสัยเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์เข้าไปที่ Anti-Fake News Center นะครับ Facebook ก็ Anti-Fake News Center เช่นกัน Twitter ครับใส่เครื่องหมาย @ sign และตามด้วย AFNCT ก็ย่อมาจาก Anti-Fake News Center แล้วก็ตามด้วย Thailand นะครับส่วน LINE ก็เครื่องหมาย @Anti-Fake News Center โดยตรงนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่ถนัดในเรื่องการออนไลน์ก็สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งหรือสอบถามได้ที่ศูนย์สายด่วน GCC หมายเลขโทรศัพท์คือ 1111 นะครับและต่อ 87 หรือสายด่วน 1599 ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้นะครับเอาละครับนี่เป็นเรื่องราวที่มาสรุปให้ฟังกันในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับยังมีรายการที่น่าสนใจติดตามกันอยู่นะครับ